รุงชัยไปเปิดใจแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้านกัญชาท่านหนึ่งนะคะ ว่าเอ๊ะในเมื่อทิศทางมันยังไม่แน่นอนแบบนี้ จะปรับตัวเพื่อรับมือกับอนาคตอย่างไรค่ะ
ช่อดอกกัญชาถูกวางขายภายในร้านตึกแถวแคบๆใจกลางเมืองย่านอโศก ตลอดช่วงปีกว่าๆแล้วที่ร้านช่อผกามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นทั้งคนไทยและต่างชาติภายหลังกัญชาถูกปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติด ช่อดอกกัญชาถูกแบ่งขายปลีกราคาต่างกันตามสายพันธุ์เฉลี่ย 400-500 บาทต่อกรัม นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ไทยยังไม่มีพระราชบัญญัติกัญชามารองรับหลายฝ่ายจึงกังวลการใช้เชิงสันทนาการจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีร้านขายช่อดอกกัญชาเป็นต้นทางการเข้าถึงที่ง่ายมากขึ้น ที่ผ่านมาร้านขายช่อดอกกัญชาที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดถูกควบคุมอย่างเข้มงวดซึ่งร้านช่อผกาได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายพร้อมปฏิบัติตามข้อกำหนดเช่นไม่ขายให้กับเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีหรือสตรีมีครรภ์โดยเด็ดขาด แม้ภายในร้านมีทั้งอุปกรณ์ซอยช่อดอกกระดาษมวนเพื่อใช้สูบรวมถึงมีบ้องไม้ไผ่วางขายที่ถูกทำให้ตั้งข้อสังเกตถึงการใช้กัญชาเพื่อสันทนาการ
ตกลงเนี่ยมันเป็นปัญหาไหม
แต่เจ้าของร้านก็ยืนยันว่าเป็นเพียงของที่ระลึกพร้อมย้ำเจตนารมณ์ของร้านว่ามีเป้าหมายเชิงสุขภาพเท่านั้น
สำหรับเรามองว่าการขายเพื่อนันทนาการคือการขายในสิ่งที่พร้อมใช้ อย่างเช่นเอาไปใส่เป็นมวล อันนั้นคือพร้อมใช้ อันเนี้ยเราไม่ทำ เราขายแค่ตัวดอก เป็นเหมือนกับ raw material เขาจะเอาไปทำอะไรต่ออีกทีนึงเนี่ย เราไม่รู้
เจ้าของร้านช่อผกามองว่าอาจไม่เป็นธรรมหากอนาคตกัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งตามข้อเรียกร้องของนักวิชาการบางกลุ่ม เพราะหลังจากปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดภาคธุรกิจเดินหน้าไปมากแล้วแต่ความไม่ชัดเจนของนโยบายกำลังทำให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจขณะเดียวกันเชื่อว่ายังมีอีกหลายทางเลือกที่จะควบคุมกัญชาโดยที่ให้ธุรกิจสามารถเดินต่อไปได้
แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆจะเอาไปอยู่เข้าไปใส่ในยาเสพติดนี่ก็คือมาจัดกระทบกับสิทธิ์ของฉันนะ เพราะว่าฉันขอใบอนุญาตอย่างถูกกฎหมาย เนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่าเอาแล้วจะทำกันยังไง แล้วก็ลองคิดตามนะร้านหนึ่งล้าน อาตีซะว่าเขามีลูกค้าอยู่100 คน เขาก็ยังมีลูกค้าอยู่100 คน ถ้าเกิดมันผิดกฎหมายอ่ะ ก็จะหายไปก็จะไปอยู่ใต้ดิน เงิน จาก100 คนคนนั้นอ่ะแทนที่จะได้ภาษี มูลค่าเพิ่ม หรือว่าก็จะเปิดให้ตำรวจคอร์รัปชันอีก ก็ไปไถตังเขาอีก จบตอนจบเนี่ยมันก็วนกลับมาอยู่แบบปัญหาเดิม
ที่ผ่านมามีขบวนการเรียกร้องปลดล็อกกัญชาให้ประชาชนเข้าถึงและใช้ประโยชน์เชิงสุขภาพ แต่ต่อมาเกิดกระแสตีกลับ กัญชาถูกมองในแง่ลบ ในฐานะของภาคธุรกิจ เธอจึงอยากให้สังคมมองอย่างรอบด้าน เพื่อไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องสูญเสียโอกาสจากเรื่องนี้ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะสถานะของกัญชาควรจะกลับไปเป็นยาเสพติดหรือ